สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 3 สาย C เป็นการพบระหว่างทางด้านนิวปกรณ์สอโชคมีชัยพบกับทางด้านยอดนทีพดุงชัยมวยไทยยิมต่อยเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 3 สายดี เป็นการพบระหว่างทางด้าน1สยามสอเตชะพันธ์พบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาต่อยเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ต่อยเวทน้ำหนัก 119 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรพรัญชัยพบกับทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญต่อยเวทน้ำหนัก 129 ปอนด์ ก่อนที่ผมจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนาม ผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง100%ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านนิวปกรณ์สอโชคมีชัยพบกับทางด้านยอดนทีพดุงชัยมวยไทยยิม มวยคู่นี้สมาชิกเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่3นะครับสาย C ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านนิวปกรณ์สอโชคมีชัยอายุ 17 ปีมวยมาจากจังหวัดนราธิวาสสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยทางด้านนิวปกรณ์ครับเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีหนักแรงใช้ได้จังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงศอกดักศอกส่วนได้ออกได้คมออกได้แม่นเลยนะครับเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกและประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านเป็กปตททองทวีที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านสิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงที่เวทีมวยช่อง7สี ส่วนฝ่ายเมืองเมืองด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมอายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุโขทัยสูง 115 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกทางด้านยอดนาทีนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธที่ออกได้คล่องแคล่วนับตั้งรับจับทางดีจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีแข้งหน้าออกได้ดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดที่แพ้คะแนนด้านเป็กปตท.ทองทวีที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านสิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงที่เวทีมวยช่อง7สี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่ครับอายุมวยมากกว่ากันครับอายุจริงมากกัน1ปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้แรงนะครับเตะต่อยหนักแรงมาศอกออกได้ดีโดยเฉพาะศอกเนี่ยออกได้แม่นใช้ได้ดีนะครับฟอร์มการชกเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ชนะติดต่อมา8ไฟต์9ไฟต์รวดเลยนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งมาจากเวทีมวยภูธรแล้วก็น่าจะทะลุเข้ารอบลึกๆได้นะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงนิวปกรณ์สอโชคมีชัย ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องคล่องแคล่วนะครับตั้งรับจับทางดีจังหวะดักเตะดักแทงนะดีหมัดศอกอ่อยดีแต่ดูว่าเป็นมวยที่มีธาตุมวยน้อยครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมกนักชงด้านฝ่ายน้ำเงินครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม สำหรับมวยคู่นี้สมาชิกเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่3สาย C คู่นี้สำหรับผู้ชนะเนี่ยเข้ารอบ8คนต่อไปนะครับเป็นคนที่6นะครับสำหรับผู้แพ้เนี่ยตกรอบเลยหมดสิทธิ์แล้วนะครับไม่มีการแก้มือแล้วนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่1นะสมาชิกมวยคู่นี้ ดูว่ารูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกวุฒิกันสนุกครับ แต่ดูว่าทางด้านนิวปกรณ์เนี่ยสอโชคมีชัยนะครับดูว่าไปปลายเนี่ยเข่าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับอาวุธไปปลายเนี่ยจะออกได้หนักได้แรงกว่าลูกอึดลูกทนธาตุมวยการยืนได้ปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าบทเบียดไปแล้วนะครับดูดีฝ่านะครับจะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2การสดครับคู่ที่2การสดเป็นมวยรอบปูนเสื่องรีบ3สายดีนะครับ เป็นการพบร่างทางด้าน1สยามสอเตชะพันธ์พบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาต่อยเวทน้ำหนัก112ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้าน1สยามสอเตชะพันธ์หรือชื่อเก่าคือดาว ตังครับอีสานควนปิงอายุ7ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดตรังสูง165เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชะพันธ์ ทางด้าน1สยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยเข่าในนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงครับบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะต่อยหนักแรงครับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด 2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกสี่ด้านเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยตะวันนา แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกเอาชนะคะแนนด้านโรบคอปบิวเจซีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเงินเป็นด้านเพชรตะวันเพชรจินดาอายุ 18 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดลพบุรีสูง 170 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มประกัน ทางด้านเพชรตะวันนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวนะครับตรงมวยมวยฝีมืออาวุธหลากหลาย หนักแรงครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีหมัดศอกอ่อยดีนะครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันนะครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกและประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกหนึ่งด้านเจริญดวงบุญรานามวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะประเภทมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลาแรงนะบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงนะผู้จิ๋วใจเนี่ยสู้ดีการยืนไร้ป่าเนี่ยมั่นคง หลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วม2 ปีนะครับกลับมาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ในฐานะตัวสำรองครับมาเข้า ชกแทนทางด้านเจริญดวงบุญลานามวยไทยนะครับแล้วก็มาชกเนี่ยพลิกเอาชนะคะแนนด้านโรบคอปบิวเจซีลงมาแบบสนุกครับถือว่าร่างกายและมาตรฐานการชกเนี่ยโชว์ไว้ดีนะครับนักชกด้านฝ่ายแดงหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่ครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับอายุมวยมากกว่าอายุจริงเนี่ยมากกัน2 ปีครับประเภทมวยถนัดซ้ายรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวครับ อาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะต่อยหนักแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันมีลูกตวัดเตะก้านคอเป็นทีเด็ดนะครับแต่เป็นมวยที่ปลายๆในการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมีแผ่วปลายนะครับกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันเพชรจินดา สำหรับมวยคู่นี้สมาชิกเป็นมวยรอบปูนเสือที่3สายดีเนี่ยผู้ชนะเนี่ยได้เข้ารอบนะครับเป็นคนที่8ต่อไปนะครับ ส่วนผู้แพ้เนี่ยตกหมดสิทธิ์นะครับไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับก็ตกรอบไปเลยนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่2ส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบและแนะนำนะครับให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาดูว่าต้นๆนะครับความหลากหลายของอาวุธเนี่ยดูว่ามีมากกว่านะครับต้นๆเนี่ยเกมยังไม่ประทานครับเล่นจังหวะฝีมือวงนอก ดูว่าทางด้านเพชรตะวันเนี่ยทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หนักได้แรงอาวุธออกหลากหลายฟาดครับจังหวะต่อยหมัดฟันศอกเนี่ยทำได้ดีนะครับในยกต้นๆสมาชิกเข้านะเพชรตะวันเนี่ยตามทางมวยทรงมวยเนี่ยผมคิดว่าดูได้เปรียบนะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายครับบทเบียดแลกวุฒิไปแล้วถ้าดูว่าทางด้านเพชรตะวันเนี่ยรูปร่างชกก็ได้สูงได้ลอยฝ่าครับถ้าจังหวะเข้าวงในเนี่ยจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายนะครับ ดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์เป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดไปรองคู่เอกเป็นการพบทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ต่อยเวทน้ำหนัก119ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอายุ21ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสตูลสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด ทางด้านเด่นพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวนะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะเตะหนักต่อยแรงมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฝันครับเข่าในเนี่ยมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยก2ด้านสี่ดีโชคสอพงษ์อมรที่เวทีมวยช่อง7สี แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะน็อกยก3ด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่เวทีมวยช่อง7สีส่วนฝ่ายเงินเป็นด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่อายุ19ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดตรังสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ทางด้านวันวิเศษเนี่ยเป็นลูกชายด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับหลานชายทางด้านแสงฮิรันลูกบ้านใหญ่ ยอดมวยในอดีตนะครับ ทางด้านวันวิเศษเนี่ยเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมาศอกอ่อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกและประชิดนี่อ่อยดีหัวจิตหัวใจสู้ดีนะครับมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยก3ด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีมวยช่อง7สี แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านธีระเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะฟอร์มการชก3ไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะต่อยหนักแรงครับมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้การยืนไร้ปลายเนี่ยมั่นคงแต่ติดว่าหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไป 3-4 เดือนครับ ส่วนหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าครับซ้อมทีมงานเขาจัดกนักชงด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องครับตรงมวยทางมวยมวยถนัดสายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมีลูกเตะขาแรงเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ครับกนักชงด้านฝ่ายน้ำเงินวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่เนี่ยผมจะมาเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เจอกันมาไฟล่าสุดครับต่อยกันมาเมื่อวันอาทิตย์ที่8เดือน10ปี2566ก็ต่อยกันมาเมื่อประมาณ3เดือนฝ่าครับวันนั้นต่อยเวทน้ำหนัก199ปอนด์ครับเจอกันที่เวทีมวยช่อง7สี เป็นทางด้านเด่นพยัคฆ์เนี่ยเอาชนะน็อกลงมานะครับในยกที่3แต่รูปเกมก่อนที่ทางด้านเด่นพยัคฆ์จะเอาชนะน็อกลงมาเนี่ยเรียกว่ารูปเกมเนี่ยสนุกนะครับแลกอาวุธกันสนุกนะครับรูปเกมเนี่ยคู่ขี้สูสีนะครับก่อนที่ทางด้านเด่นพยัคฆ์เนี่ยจะได้จังหวะฟันศอกครับเอาชนะน็อกทางด้านวันพิเศษ ลงมาในยกที่3นะไฟล่าสุดทั้งคู่เจอกัน สรุปการวิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกเนี่ยส่วนตัวยังเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดครับอย่างด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแต่มวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมการชกในต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกพลิกไปพลิกมานะครับทั้งคู่เนี่ยถือมวยที่ใช้หมัดและศอกที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดโดนใครเนี่ยมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับ แต่เกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธแล้วผมดูว่าด้านเด่นพยัคฆ์เนี่ยเข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับลูกอึดลูกทนจังหวะฝีมือไปปลายเนี่ยดูดีฝ่านะครับประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะวันพิเศษลูกบ้านใหญ่เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4การสดนะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรพรัญชัยพบกับทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญต่อยเวทน้ำหนัก129ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรพรัญชัย หรือด้านเพชร69สุราษฎร์อายุ21ปีนะเป็นมวยมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง167เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยทางด้านเพชรนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงครับมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแลกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในเนี่ย เข่าในนะปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายเนี่ยมั่นคงศอกรับประชิดเนี่ยอ่อยดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีทุกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านโฟกัสแอสสันปาตองที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเพชรมรกตสิทธิ์นายกทุติพงศ์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร ส่วนฝ่ายเมืองเป็นด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญอายุ22ปีมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูง175เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นทางด้านปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นน้องชายด้านบางตอพอหลักบุญครับ ปาฏิหาริย์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวนะตรงมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงนะมีศอกสลับอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับเตะต่อยหนักแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคง ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะผลจิตใจเนี่ยสู้ดี2ไฟล่าสุดที่มีเสมอทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านยอดธงสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะรูปร่างชกเนี่ยเสียเปรียบนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนะศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแลกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงการยืนได้ปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีมากนะมีทีมงานมาดันสู้ดันเล่นมาตรฐานการทำมวยค่ายพรัญชัยเนี่ยแฟนมวยให้การเชื่อถือสูงครับชกที่เวทีเนี่ยประจำสม่ำเสมอไฟเนี่ยชกในบ้านนะเปรียบเสมือนเจ้าบ้านครับกำลังชงด้านฝ่ายแดงเพชรพรัญชัย ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างชกเนี่ยสูงได้ลอยเห็นครับ ประเภทมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงครับแทงเจ็บแทงลึกศอกรับประชิดเนี่ยอ่อยดีนะครับเตะต่อยหนักแรงเดิมทีก็ชกอยู่ที่ประจำศึกเกียรติเพชรนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยย้ายไปชกที่ศึกเพชรยินดีครับไฟเนี่ยมาในฐานะทีมเยือนครับแล้วก็ไม่ได้ชกช่วงเวลากลางวันเนี่ยมานานพอสมควรแล้วกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 4 คู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมแนะนำและ ผมแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านเพชรพรัญชัยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือดีกว่านะครับอาวุธออกได้หนักได้แรงกว่านะครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุ้นนับรุ้นน็อกก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยเนี่ยเข้าไปก่อนนะทางด้านเพชรเนี่ยดูว่าได้เปรียบ สมาชิกเข้าด้านเพชรมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะครับบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านเพชรนะครับพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมาก ดันเตะดันแทงนะครับแล้วก็ขวางหน้าสู้นะครับ ประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศที่มุมเนี่ยบรรยากาศตัวเงินที่ออกมาเนี่ยดูดีมากนะครับความเชื่อถือแฟนมวยศรัทธาสูงนะครับแพ้ เรียกว่าแพ้เยอะก็เหมือนแพ้น้อยนะครับชนะน้อยก็เหมือนชนะเยอะนะครับสำหรับค่ายพรัญชัยที่มาต่อยที่เวทีมวยเจ้าเจ็ดสีเนี่ยหน้าเสือเนี่ยดีมากเลยครับ จะเอาชนะปาฏิหาริย์พอรักบุญนะครับเป็นแบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยเข้าไปกดนะครับเพจมวยตู้7ดาวนะครับ Facebook นะเพจ Facebook มวยตู้7ดาวฟันธงมวยเด็ดครับมีข้อมูลลงทุกวันนะครับมวยรักมวยชอบลงทุกวันนะครับรูปร่างช่วงชกของนักมวย น้ำหนักชกนะครับมีลงทุกวันสมาชิกเข้าไปช่วยไปกดติดตามนะครับ ผมก็จะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คู่ที่1การสดเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือเนี่ยผมเลือกชอบทางด้านนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยคู่ขี้นะครับรูปเกมการชกเนี่ยน่าจะออกมาคู่ขี้แต่ปลายๆเนี่ย ดูว่าอาวุธออกนี้หนักแรงกว่านะครับเข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจะบทเบียดเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเป็นไปแบบสนุก คู่ที่2การสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับทรงมวยทางมวยถนัดซ้ายครับต้นๆดูว่าทรงมวยทางมวยได้เปรียบอาวุธหนักแรงครับอย่างด้านเพชรตะวันเพชรจินดาครับ ไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะ1สยามต่อเตชะปันเป็นแบบสนุกคู่ที่3การสดผมเลือกชอบทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับดูว่าไปปลายในเข่าในแข็งเก่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงฝ่าหน้าเสือตัวเงินดีฝ่าครับซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดจะบทเบียดชนะวันพิเศษรูปบรรยายเป็นแบบสนุก คู่ที่4การสดผมเลือกชอบทางด้านเพชรพรัญชัยครับดูว่าต้นๆอาวุธหนักแรงฝ่าครับรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับหน้าเสือตัวเงินดีครับบรรยากาศการเล่นการเชียร์เนี่ยดูดีฝ่าครับจะชนะปาฏิหาริย์พอรักบุญเป็นแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวประจำวันอาทิตย์ที่7นะครับ ประจำช่อง7นะครับอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์2567เนี่ยผมเลือกชอบมาให้สมาชิกนะครับ2คู่นะครับผมเลือกชอบไปที่มวยรอบปูนเสือนะครับคู่ที่1เนี่ยทางด้านนิวปกรณ์สอโชคมีชัยดูว่าต้นๆในจังหวะฝีมือคู่ขี้กันครับแต่ไปปลายดูว่าลูกแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงดูดีฝ่าครับ จะบทเบียดชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1แล้วก็คู่ที่4นะครับผมเลือกชอบทางด้านเพชรพรัญชัยนะครับเลือกชอบไปที่อาวุธต้นๆนี่ออกได้หนักได้แรงกว่าครับหน้าเสือตัวเงินนะครับความเชื่อถือแฟนมวยเนี่ยมีสูงนะครับจะบทเบียดชนะปาฏิหาริย์พรบุญเป็นแบบสนุกชอบด้านเพชรพรัญชัยเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2